ส่วนคู่ที่สมรักสมรสกันไปเรียบร้อยก็คือหนุ่มก้อง อรรฆรัตน์น้องชายนายอ่ำอมรินทร์ค่ะ ดีกรีผู้ผลิตรายการอายุน้อยร้อยล้าน และตัวจริงเดอะพรีเมียร์ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีที่ถือฤกษ์ดีวันคริสต์มาส ยกขันหมากหอบสินสอดทองมั่นเป็นแหวนเพชร2 กะรัตครึ่ง เงินสดและทองคำรวมถึงโฉนดเรือนหอย่านอุดมสุขอีกหนึ่งหลัง ไปสู่ขอแฟนสาวนอกวงการทายาทโรงงานผลิตสีชื่อดัง จอยริลพัฒน์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณค่ะ หลังคบหากันมานานถึง 7 ปี โดยมีการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ตามประเพณีไทย และมีพิธียกน้ำชาตามประเพณีจีนด้วยท่ามกลางความชื่นมื่นของครอบครัวทั้งสองฝ่ายค่ะ
ก็ผ่านอะไรกันมาเยอะนะคะ ก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุขแต่ว่า จนถึงวันนี้เราก็มั่นใจในความรักของเราว่ามันค่อนข้างแข็งแรงจนมีวันนี้ค่ะ
สัญญากับคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่าจะดูแลคุณจอยให้ดีที่สุดครับซึ่งคุณจอยเขาก็ดูแลผมดีที่สุดอยู่แล้วผมก็จะดูแลคุณจอยให้ดีที่สุดตลอดไปครับ
คือพี่ก้องเป็นผู้ชายที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นแฟนที่ดีที่สุด จนถึงวันที่เราจะแต่งงานกัน พี่ก้องก็ยังเป็นว่าที่เจ้าบ่าวที่ดีที่สุด แล้วก็ มัน <laughs> ก็มีความสุขอะค่ะที่มีวันนี้อะค่ะ
ส่วนงานฉลองสมรสนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 25 มกราคมปีหน้า ที่โรงแรมโอเรียนเต็ลค่ะ โดยบ่าวสาวป้ายแดงขอใช้ชีวิตร่วมกัน 1 ปี ก่อนจะเดินหน้าเปิดอู่ผลิตทายาทค่ะ